ว่านหางจระเข้เนี่ยสามารถที่จะนำมาใช้ทดแทนน้ำยาเร่งรากได้เป็นอย่างดี จะเป็นลักษณะของการรักษาความชื้นไม่ให้เกิดการเน่าของแผล รวมไปถึงจะมีพวกวิตามิน B ไม่ว่าจะเป็น บี หนึ่ง บี สอง บี หก ตัวนี้จะเป็นสารกระตุ้นทำให้เกิดการแบ่งเซลล์ทำให้เกิดรากใหม่ได้เร็วขึ้น สามารถที่จะใช้แทนสารเร่งรากได้เป็นอย่างดี วิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกให้เราเตรียมกิ่งของพืชที่เราต้องการจะชำเราจะใช้เป็นกิ่งมะนาว เราก็จะทำการตัดให้ได้ความยาวสักประมาณ สิบห้า เซนต่อท่อนทำการรีดใบแล้วก็ตัดหนามออกด้วย ให้เราเหลือไว้ประมาณ สอง ใบ เมื่อเรารีดใบรีดหนามเสร็จเรียบร้อยให้เราใช้กรรไกรตัดกิ่งทำเป็นปากฉลามแบบนี้ ต่อไปให้เราเตรียมว่านหางจระเข้เราจะนำมาตัดเป็นชิ้น ความยาวต่อชิ้นก็จะประมาณ สอง นิ้ว จากนั้นนะครับให้เราเลือกเอากิ่งที่มีขนาดใหญ่มาเสียบกับชิ้นที่มันมีขนาดใหญ่ ซึ่งความลึกเนี่ยเราจะกดลงไปประมาณ หนึ่ง นิ้วถึงนิ้วครึ่ง ต่อไปก็คือเราจะเตรียมดินใส่ภาชนะที่เราจะชำประมาณครึ่งหนึ่งแล้วเรานำกิ่งมะนาวพร้อมกับว่านหางจระเข้เนี่ยมาวางนะครับแล้วค่อยเอาดินใส่อีกให้เต็มทำเสร็จเรียบร้อยให้เรารดน้ำตามทันทีใช้เวลาไม่เกินหนึ่งเดือน ก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้ครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างหลังจากที่เราชำไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด วัน ซึ่งหลังจากที่เรามองเห็นรากแบบนี้แล้วนะครับเราสามารถที่จะนำไปปลูกได้เลย หรือว่าเราต้องการที่จะนำไปเพาะในถุงชำที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำให้เขามีความสมบูรณ์ก่อนที่จะนำไปปลูกได้เช่นเดียวกัน ซึ่งพืชที่สามารถชำกิ่งได้เนี่ยใช้ว่านหางจระเข้เป็นน้ำยาเร่งรากได้ทุกชนิดสำหรับเทคนิคการใช้ว่านหางจระเข้แทนสารเร่งรากเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ